เรามาสัมภาษณ์นาเดียครับ ซึ่งเป็นน้องสาว ให้เป็นหลานสาว เป็นลูกของพี่สาวเป็นผู้หญิงคนเดียวของตระกูลก็ว่าได้ ที่สุดสวยที่สุด เราจะมาสัมภาษณ์ว่ามีความรู้สึกดีใจไหมที่บังหรือน้าเนี่ยได้ศึกษาต่อดันต่างประเทศนะครับ รู้สึกดีใจไหม
ดีใจดีใจค่ะ
ต้องร้อง รู้สึกดีใจปลาบปลื้มน้ำตาไหลเป็นปกติครับ
ว่าไม่รู้อ่ะมันก็ชินอ่ะ <laughs> เพราะว่าบางวันก็ไม่ได้อยู่ที่นี่มานานแล้วแล้วก็ไปก็คิดถึง
มีความรู้สึกไงตอนนี้ไม่มีบังหมัดแกล้งแล้วไม่มีบังหมัดจะแกล้งแล้วไม่มีบังหมัดที่เดียอย่างงู้นเดียอย่างงี้ไม่มีบังหมัดแกล้งรู้สึกยังไงรู้สึกว่ายังไง
ซิดซิดอย่ายิบอย่ายิบ
นะรู้สึกไงเนี่ยบังหมัดจะไม่อยู่แล้วบังหมัดจะไปแล้วต่างประเทศแล้วไม่มีบังหมัดแกล้งแล้ว
โล่งใจไหม
เดียอย่างงู้นเดียอย่างงี้แกล้งเดียไปงู้นเดียเที่ยวไหนไม่มีกันแหย่ไม่มีคนมารังควานแล้วรู้สึกเสียใจไหมเรื่องนี้ เสียใจ แต่ก็ยังดีใจที่บังได้ไปศึกษาเราเรียนศาสนาโอเคครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่ง
อีฟยังไม่โดนเลย
ก็ขอฝาก